ทีนี้เรามาดู ทักษะการ ตัดไม้แบบกองโจรนะครับ กรณีอย่างนี้นะครับจะใช้ ในการตัดแบบลักษณะไม่ให้เกิดเสียงดังนะครับ ก็คือต้องการเก็บเสียงนั่นแหละนะครับ ทดสอบกับไม้ไล่นะครับ ตัวนี้เป็นมีดเล่มเดิมนะครับ เป็น High Speed ขึ้นรูปร้อนชุบแข็งด้วยน้ำมันนะครับ การตัดนะครับ ก็จะใช้ลักษณะของการกดเหมือนเมื่อกี้นี้นะครับ ก็คือการตัดไม้แบบกองโจรนะครับ กองโจรหมายถึงตัดแบบไม่ให้มีเสียงนะครับ ทักษะนี้จะใช้สำหรับการทำงานกลางคืนนะครับ ในงานไม้ไผ่นะครับ เราจะหักก็ได้นะครับ เราจะหักก็ได้หรือว่าเราจะตัดให้ขาดไปเลยก็ได้นะครับ ก็คือเป็นลักษณะของการใช้หัวแม่มือนะกด นะครับ หัวแม่มือกดแล้วก็ม้วนนะครับ นี่คือ จะเป็นท่าทางการใช้มีด ลักษณะหนึ่งนะครับ ของคนโบราณนะครับ จริงๆแล้วมันหักได้ละนะครับ เราจะหักก็ได้เราจะไม่หักก็ได้นะครับ ถ้าหักก็ เสร็จแล้วเราก็แต่งนะครับ เสร็จแล้วก็แต่งให้มันตรง นี่คือท่าทางการใช้มีดนะครับ เราอยากได้ตรงแค่ไหน เราอยากได้ตรงเท่ากับเลื่อย แล้วก็ตัดแต่งเข้าไปนะครับ ก็คือเป็นการใช้มือกดนะครับ เราอยากให้ตรงกว่านี้แล้วก็ ตัดกว่านี้นะครับ แล้วก็ตัดไปเรื่อยๆนะครับ